สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้บ่ายสามโมงสิบห้านาที ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ พี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวนาฟังทางนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับท่านก็ได้ เรื่องนี้คิดว่ามีประโยชน์จึงนำมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ครับวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับมีพี่น้องคอมเมนต์มาถามว่า พทบห้า จะได้สิทธิเป็นโฉนด ไหม ก็เนื่องมาจากช่วงนี้นะครับรัฐบาลมีนโยบาย ให้พี่น้องเกษตรกร เปลี่ยนใบสปก สี่ ศูนย์ หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ก็จึงมีพี่น้องที่เป็นเกษตรกรเนี่ย คอมเมนต์มาถามช่อง ปอนด์ บ้านยูทูป บอกว่าพทบห้านี่จะได้สิทธิเป็นโฉนดไหม อันนี้ฟังคำตอบครับ ตอนนี้ครับ ยังไม่มีนโยบายยังไม่มีนโยบายรัฐครับ ที่จะทำโฉนดให้กับพบทห้า ซึ่งคำว่าพบทห้านี่เราเราไม่ทราบรายละเอียดลึกๆว่าคืออะไรแต่ก็รู้มาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในหมู่บ้านนี่แหละครับว่า เป็นพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรบ้างชาวนาบ้าง ทำกินบนที่ดินผืนนี้ และไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆใดทั้งสิ้น นะครับทำกินเฉยๆนี่แหละเสร็จแล้วที่ดินผืนนี้ก็มีการจ่ายภาษีให้กับอบต.หรือเทศบาลเก็บภาษีทุกปีนะครับ หรือพี่น้อง เกษตรกรทั่วไปเรียกว่ามีการจ่ายภาษีดอกหญ้านี่แหละ คืออบต.เทศบาลเก็บภาษี ในการทำกินบนที่ดิน แปลงนี้ไปทุกปีทุกปีเลยพี่น้องเรียกว่าภาษีดอกหญ้านี่แหละเขาเรียกว่าพบทห้า ส่วนรายละเอียดลึกกว่านี้ก็ยังไม่ได้ไปศึกษานะครับ ก็ ทราบข่าวอย่างเดียวว่าตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่มีนโยบายที่จะทำ ผืนดินที่พี่น้องทำกินบนพื้นที่พบทห้านี่เป็นโฉนดนะครับตอนนี้ยังไม่มีนโยบายนะครับ เอาตอบได้แค่นี้นะครับส่วนกรณีขอออกโฉนดได้มันจะมีตามกฎหมายดังนี้ครับดูครับ ที่ใครที่เข้าข่ายที่จะขอออกโฉนดที่ดินได้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งครับกรณีมีใบสคหนึ่ง อันนี้ติดต่อ สำนักงานที่ดินเพื่อขอรังวัดออกโฉนดที่ดินได้ แต่ขั้นตอนค่อนข้างไม่ง่ายครับเยอะ รู้สึก เท่าที่ติดตามข่าวนะครับใครที่มีใบสคหนึ่งนี่ จะต้องฟ้องศาลหรือเปล่า ฟ้องศาลเพื่อให้ศาลตัดสิน หรือมีคำสั่งศาล ให้ออกโฉนดได้ สำนักงานที่ดินเขาจึงจะออกโฉนดได้หรือเปล่านะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครมีใบสคหนึ่งนี่สามารถ ขอออกโฉนดที่ดินได้ ประเด็นที่สองอันนี้ง่าย ถ้าใครมีใบนสสาม หรือมีใบนสสามกอันนี้ติดต่อสำนักงานที่ดินอำเภอเพื่อขอรังวัดออกโฉนดที่ดินได้เลย นะครับขั้นตอนจะไม่ยุ่งยากมากนะครับไม่เหมือนใบสคหนึ่ง ใบสคหนึ่งนี่จะมีความยุ่งยากมากพอสมควรนะครับหลายกว่านสสามนสามหรือนสสามกนี่ติดต่อสำนักงานที่ดินได้เลยนะครับประเด็นที่สาม คนที่จะขอออกโฉนดที่ดินได้ก็คือ ที่ดินว่างเปล่าคำว่าที่ดินว่างเปล่าคืออะไร ใบสคหนึ่งก็ไม่มี ใบนสสามกก็ไม่มีใบนสสามก็ไม่มีโฉนดก็ไม่มีนี่แหละเขาเรียกว่าที่ดินว่างเปล่า แต่ว่าที่ดินว่างเปล่านั้นจะต้องเป็นไปตามกฎหมายก็คือเรา ครอบครองและทำกินมานานคำว่าครอบครองและทำกินมานานนี่ มันกี่ปีก็จะต้องไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนนะครับ ถ้าตามกฎหมายเดิมเนี่ยเราคิดว่าประมาณสิบปีขึ้นไป ใครทำกินอยู่นั่นสิบปีขึ้นไปครอบครอง ถึงแม้ว่าจะไม่มีใบอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ตามกฎหมายแล้ว เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ว่าก็จะต้องไปติดต่อสำนักงานที่ดินเพื่อขอออกโฉนดต่อไป นี่คือที่ดินว่างเปล่า คำว่าที่ดินว่างเปล่าหมายถึงไม่ใช่ที่ดินของหน่วยงานรัฐ ที่สาธารณะก็ไม่ใช่ เป็นที่ดินของทางราชการไม่ใช่ คือมันเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่อย่างนั้นแหละแล้วเราครอบครองทำกินมา เข้าทำประโยชน์นะครับ ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องสิบปีขึ้นไป แบบนี้ก็มีสิทธิ์ติดต่อสำนักงานที่ดินอำเภอเพื่อขอรังวัดออกโฉนดที่ดินได้ส่วนขั้นตอนจะยุ่งยากเหมือนสคหนึ่งไหมจะให้ศาล สั่ง ไหมมีคำสั่งศาลให้ออกโฉนด ก่อนไหมเขาจึงจะมารังวัดอันนั้น ต้องติดต่อสำนักงานที่ดินเพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เอาละครับในกรณีขอทำโฉนดได้มีสามกรณีก็คือหนึ่งสคหนึ่ง นะครับมีใบสคหนึ่ง สองกรณีมีนสสามหรือกรณีมีนสนสสามกอยู่แล้วอันนี้ ไปทำโฉนด นะครับ ได้นะครับ อีกกรณีก็คือเป็นที่ดินว่างเปล่าไม่มีใบอะไรก็ไปขอทำโฉนดได้ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมในส่วนคำถามที่มีพี่น้องถามมาว่าพบทห้านั้น จะได้สิทธิ์ออกโฉนดไหมนะครับ ในส่วนของ ที่ดินพบทห้านั้นนะครับ จะทำโฉนดได้หรือไม่นะครับอันนี้พี่น้องต้องไปสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานที่ดินอำเภอครับท่านอยู่อำเภอไหนที่ดินที่ท่านทำกินอยู่และจ่ายภาษีดอกหญ้าทุกปีนั่นแหละมันอยู่ตรงไหน มันจะทำโฉนดได้หรือไม่ท่านต้องสอบถามที่สำนักงานที่ดินอำเภอนะครับซึ่งสำนักงานที่ดินอำเภอนั้น ถ้าท่านอยากทำโฉนดที่ดินจริงๆ ก็ต้องไปแจ้งให้สำนักงานที่ดินอำเภอนี่ ตรวจสอบว่าที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินของหน่วยงานรัฐชนิดใดหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ที่ดินของหน่วยงานรัฐและไม่ใช่ที่ดินสาธารณะต่างๆนะครับ มันถ้ามันเข้าข่ายเป็นที่ดินว่างเปล่ามันต้องต้องทำโฉนดได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ที่ดินว่างเปล่า แต่มันเป็นที่ดินของรัฐหรือว่ามันเป็นที่ดินสาธารณะอันนั้นท่านจะทำกินได้เฉยและจ่ายภาษีดอกหญ้าต่อไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นที่ดินว่างเปล่าก็อาจจะออกโฉนดได้อันนี้ต้องสอบถามที่ดินอำเภอของท่านนะครับ เพราะว่าถ้าหากไม่ใช่ที่ดินของหน่วยงานรัฐ แต่มันเป็นที่ดินว่างเปล่าที่เราครอบครองทำกินมานานและเราจ่ายภาษีดอกหญ้ามานานนี่ ตามกฎหมายแล้วท่านท่านจะขอออกโฉนดที่ดินได้แต่ขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยาก เยอะเยอะพอสมควรนะครับอาจจะต้องฟ้องศาลเพื่อให้ศาลออกคำสั่งให้ออกโฉนด ทำนองนี้นะครับเอาละครับรายละเอียดศึกษาเพิ่มเติมได้จากสำนักงานที่ดินอำเภอที่ท่านอยู่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกัน กับใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งครับ ใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งถ้าหากว่าใครมีใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งอยู่ขณะนี้ ท่านสามารถติดต่อสำนักงานสปกจังหวัดของท่านได้เลยเพื่อขอเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ ไม่ยุ่งยากครับตัวนี้ไปขอเปลี่ยนได้เลย นะครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามมาว่า เอ่อ เวลาเราไปขอเปลี่ยนใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนี่ เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเขาจะออกมารังวัดหรือเปล่าอันนี้เรากำลังขอข้อมูลจาก สำนักงาน ปฏิรูปที่ดินจังหวัดของเราอยู่นะครับสอบถามข้อมูลให้ชัดก่อนจะมาตอบที่หลังนะครับ ซึ่งตามความเข้าใจของเราเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไปติดต่อขอเปลี่ยนใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรโดยไปติดต่อสำนักงานสปกจังหวัดนี้ นะครับ ถ้าในกรณีเปลี่ยนทั้งแปลงเลย เปลี่ยนทั้งแปลงเป็นโฉนดเลยนี่ ไม่น่าจะออกมารังวัดนะครับน่าจะเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าท่านเวลาท่านไปทำเรื่องเนี่ย ท่านจะทำ เป็นโฉนดเนี่ยแต่ว่า มีการแบ่งด้วยแบ่งเป็นชื่อคนเดิม ที่จะเป็นเจ้าของโฉนด และ แบ่งให้เป็นชื่อลูกหลานอะไรทำนองนี้ ลักษณะนั้นน่าจะมีการออกมารังวัดนะครับแต่ถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งใบเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเลยนี่คิดว่าไม่น่าจะจะออกมารังวัดใหม่ แต่อย่างไรก็ตามจะเป็นอย่างนี้ที่เราคิดว่านี้หรือเปล่าขอให้เราไปศึกษารายละเอียดจากสปกจังหวัดของจังหวัดเรามาก่อนนะครับ จึงจะมาตอบซึ่งแนวทางในการเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรทุกจังหวัดจะต้องใช้ ระเบียบกฎหมายแนวทางเดียวกันนะครับ รอฟังนะครับว่าออกมารังวัดหรือไม่ออกมารังวัดที่จริงถามคนที่ได้ไปแล้วก็ก็น่าจะทราบนะครับในหมู่บ้านของท่านนั่น ถามคนที่ได้ไปแล้วล็อตที่หนึ่งซึ่งเขามีการแจกไปแล้วเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมหกเจ็ดนี่มีการแจกไปแล้วล็อตที่หนึ่งนะครับถามคนที่เขาได้ดูก็ได้ว่า มีการออกมารังวัดใหม่หรือเปล่านะครับก็จะทราบคำตอบนะครับ หลักฐานในการไปติดต่อขอเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดนะครับก็มี หนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ่ายเอกสารด้วยนะครับ ใบจริงด้วยสองสำเนาทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารด้วยใบจริงด้วยนะครับ ทีนี้ถ้ากรณีกรณีมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลขอหลักฐาน ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะครับถ้ามีถ่ายเอกสารด้วยนะครับรับรองเอกสารทุกแผ่นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับทีนี้ใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งถ่ายเอกสารด้านหน้าและด้านหลังนะครับรับรองสำเนาถูกต้องด้วยอันนี้ส่งสปกจังหวัดของท่านนะครับ แล้วก็เมื่อไปติดต่อกรอกแบบฟอร์มขอเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วนะครับ ใบจริงท่านเอากลับมาก่อนนะครับ ถ้าสำนักงานสปกจังหวัดเขาทำให้ท่านเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเสร็จแล้วก็จะมีการติดต่อให้ไปรับต่อไปนะครับ และน่าจะเก็บใบสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง เก็บคืนด้วยตอนนั้นตอนที่เราได้ใบโฉนดเพื่อการเกษตร ตัวใหม่มาแทน ใบสปกสี่ศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ เอาละครับทั้งหมด นี้ก็คือเป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังทั้ง พี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับและชาวนาครับ ถ้าหากว่าผิดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยนะครับในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของระเบียบข้อกฎหมายของหน่วยงานรัฐเขานะครับบางเรื่องเราไม่ทราบชัดเจนมากนักก็ต้องขออภัย นะครับบางเรื่องก็พอทราบก็นำมาเล่าสู่กันฟังดังนี้นะครับดังที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นการพูดคุยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันใครมี อะไรที่รู้ชัดเจนก็คอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันฟังก็ได้เราก็จะได้บอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาว่าอย่างนี้ข้อนี้เคยติดต่อมาแล้วหน่วยงานรัฐแจ้งว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เผยแพร่แชร์ต่อกันนะครับเราเป็น พวกเดียวกันครับพี่น้องชาวนาและเกษตรกรทุกคนทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ